สวัสดีครับ ผมหมี Product Specialist Guru Ford Top Car บางแสนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาสอนวิธีการจอดเกียร์ว่าง ในรุ่น ที่เป็นหัวเกียร์ E-Shifter กันนะครับ แต่ก่อนอื่นบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับรถที่มีหัวเกียร์ E-Shifter นั้น สามารถจอดเกียร์ว่างได้ สอง แบบนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันแบบแรกก่อนนะครับ ก็คือจอดเกียร์ว่างแบบชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือ สามสิบ นาทีนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าการจอดเกียร์ว่างในแบบแรกกันใน สามสิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนั้นทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ลูกค้าจอดรถสนิทแล้วนะครับ ยังไม่ต้องดับเครื่องนะครับ เพียงลูกค้าเนี่ย เปลี่ยนตำแหน่งเกียร์มาไว้ที่เกียร์ N นะครับ แล้วจะมีข้อความขึ้น นะครับ ให้กดตัว M ที่ข้างหัวเกียร์ ลูกค้าก็กด M ที่ข้างหัวเกียร์ แล้วจะมันจะบอกว่าจอดได้ สามสิบ นาทีนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะดับเครื่องและลงจากรถล็อกรถได้ตามปกติได้เลยนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับฝากบอกไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาถ้าเกิดว่ามันเกิน สามสิบ นาทีไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ รถของท่านนะครับ ตัวหัวเกียร์ E-Shifter นี้นะครับ มันจะค่อยๆเปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์ P นะครับ พอเปลี่ยนเป็นเกียร์ P แล้วเนี่ยรถลูกค้าก็จะไม่สามารถที่จะเข็นเดินหน้าถอยหลังได้แล้วนะครับ ตรงนี้ฝากให้ระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ คลิปหน้านะครับจะเป็นการจอดแบบที่สองนะครับ จะเป็นยังไงนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ